กับสวัสดีกับสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny X ครับผม วันนี้ผมเรามาเล่นเป็นเกมแบบพวกกระลอกแบบว่าสายสืบนะทุกคน
G-Force, you know what this Saber Sense can really do. Agent Darwin, set the mission profile. Affirmative, Ben. The F B I's been tracking Leonard Saber's top secret work on SaberSense for years. We know it has to be stopped, and
ตอนนี้เหมือนแบบว่ากำลังจะไปเอาแบบพวกอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
Questions? We make a full team insertion just outside the mansion.
นี่อยู่ที่นี่
I'll make a quick and clean infill at the garden here.
อุปกรณ์ที่เราจะไปเอานะครับ ผมอยู่ในบ้านหลังนี้
Once I reach the conference control room, Juarez, you will link with me to shut the system down and make sure SaberSense never launches. Blaster, you ready your possible exfils.
นี่อุปกรณ์ที่เราต้องขับนะทุกคน
Saber will have a lot of security. Remember, your unit is covert. You do not exist.
ผ่านกล้องวงจรปิด
Invisible, invincible. We're going to bring that SaberSense down. Plan locked.
เอาครับผมปล่อยรถแล้วนะ
It's showtime!
วันทูทีโก้ไปแล้ว
Hey, keep her steady, Blaster.
อ่า โคตรเท่ผมว่าผมจะทำคลิปนี้เป็น อี พี นะทุกคน อ่ะเลี้ยว การเปิดตัวก็โคตรหรูอลังการงานสร้างแล้วก็ทุกคนคิดดูดิ
Team break, now!
เอาครับผมแยกครับผมตอนนี้
Oh, yeah!
Entry point locked.
โอ้ยมีอาวุธด้วยเหรอ ปังพังกำแพง ออกจากทู่ท่อทู่ระบายน้ำ <laughs> ท่อระบายน้ำ โอเค
Darwin, you reading me?
Okay, I'm in. But the guards look like they're having a party out here. I'll proceed anyway, straight to the infill. You just stay in contact with me.
โอเค เดี๋ยวเราจะผ่านไอ้พวกคันนี้นะทุกคน
Roger that. Plans indicate a drainage pipe on the far side of the garden area.
ผ่าน คนพวกคันนี้ไป
Confirm with a visual when you can.
แล้วก็ให้ระวังแบบกล้อง เราจะเข้ารูในรูนี้นะ
If I want, I'll ask. Comprendes?
มา สี่เหลี่ยม โอ้สี่เหลี่ยมคือฟัน สี่เหลี่ยมอีกทีนึง สี่เหลี่ยม โอ้พระเจ้า โอเค กด X คือกระโดดนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ เกมนี้แบบว่าเป็นแบบว่าแนวแบบพวกประจนภัยนะทุกคน โอ้ โอเค เกมยังง่ายอยู่เลยเนี่ย
Juarez, yes, I've got the pipe in sight. Heading in now.
โอเค
Tracking you all the way in.
เหมือนน่าจะให้ผมขึ้นไปนะ จอนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จอนขึ้นไปก่อน
Darwin, you're gonna need to use the jetpack to boost over the railing. Oh man, I just wish I was the one doing this infill.
If you had the jetpack, we'd have to scrape you off the ceiling.
อ๋อ
You'd love to do that.
ขั้นตอนต่อไปน่าจะแบบว่า นี่ไงผมจะเริ่มบินได้ละ กด โอ อ๋อ กด โอ วิ่งไวนะ โอเค ผมจะลองกระโดดขึ้นไป ปั๊บ ไม่ได้นะ ต้องกด X ค้างเหรอ ไม่ได้อะ ต้องกด O เหรอทุกคน อ๋อ นี่ไง รู้แล้วรู้แล้วแล้วกด O ค้างไว้ โอเค
I'm at the infill location, but we may have an access problem here.
โอเค ผมว่าขั้นตอน
Use your scanner, Darwin.
ขั้นตอน ต่อไประวัง
Let's get some data to work with.
พวกแบบว่ากล้องวงจรนะทุกคน กดอันนี้เหรอ อ๋อ นี่คือการ setting ตรงไหนเอ่ย อ่า เออ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน โอ้ยกว่าจะขึ้นได้ อืม
Everything cool? You inside the mansion?
Safe inside. Laster, Juarez, hit me with an update.
En route to the target.
I'm just
เอ้ยเหมือนจะให้ผมแค่ตามท่อไปนะทุกคน
in position and preparing your exfil.
ทางนี้เหรอ
Come in sectors three and four. All secure for the countdown?
อันนี้เหมือนแบบเป็นพวก ซี คิวนะ
All secure here.
แบบว่าผู้ผู้ดูแลรักษา ความปลอดภัยเราต้องผ่านจากผู้และผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยได้นะทุกคนด้วยประตู
And here. Security. We in a green light state for the countdown.
จอนก็ไม่เคยเล่นมาก่อน ลงไปเลยได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล โอเค ลงไปเลยนะ อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไร ทางตัน โอเค ทางเดิม ไปทางนี้ไม่ได้นะ น่าเป็นทางนี้ แล้วไปยังไงอะครับ ไปไงได้อะแสดงว่าต้องมีทางไปที่อื่น ไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมเจอละ นี่ไง ต้องค่อยๆเป็นนะทุกคน ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะ เราไปด้วยกัน <laughs> เราไปด้วยกัน เฮ้ย โอเค โอเค โป๊ะเขาให้ โอ้ โอเค โอเค ผมขอเก็บแบบพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อนนะ ไม่น่าจะมีละ ใช่ไหม ลงมาเก็บของอย่างเดียว ตรงนี้มีอะไรไหม กดสี่เหลี่ยม อ๋อ ทำลายประตูนะทุกคน เมื่อกี้นี่ผมบอกมันผมเห็นประตูว่าประตูมันเปิดนี่หว่า อ๋อนี่ไง รู้แล้วไอ้หนุ่มรู้แล้ว โอเค ผมหาทางไปได้ละ ไป โอเค ผมจะหาวิธีการเข้าได้แล้วทุกคน เอางงว่าแบบอะไรครับเนี่ยทางไหนเป็นทางไหนเลยนะ โอเคไม่ได้ อ๋อนี่ไง วนซะตั้งนานกว่าจะหาได้ โอเคผมพอเข้าใจแล้ว เฮ้ยโอ้โหชิบหาย มุมมองมันไม่ได้นะทุกคน โอเค โอเค โอ้เจ้าแทบไม่ได้แทบไม่ได้ โอ้พระเจ้า เอาซะเหนื่อยพอสมควร
Saber sure has us on high alert tonight, huh?
โอ้กว่าเราจะมา นี่ได้
You can say that again. All this security, it's gotta be something big.
ผ่าน Security ชั้นที่สองนะทุก
Yeah,
คน
whatever it is.
โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไปเจอกัน อี พี ที่สอง อี พี นี้ กว่าจะหาทางอะไรได้ก็แบบยากลำบากมากนะผมเจอกัน อี พี ที่สองนะทุกคนบ๊ายบายครับ